สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเคยประกาศรับซื้อไปหลายรอบจนจำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ใส่ใจหรือไม่ได้สังเกตนะครับ ในคลิปนี้จะมาประกาศรับซื้อซ้ำนะครับ ผมให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ แล้วก็อยากจะขอวอนให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือเหรียญชนิดราคาสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ให้สังเกต วงที่ผมวงไว้สามจุดนะครับ จะเป็นจุดสังเกต ว่าเหรียญไหนที่ ผมจะรับซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะรับซื้อทุกเหรียญนะครับ ให้สังเกตสาม จุดนะครับ ที่ผมวงไว้สามวงนะครับ ทางทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นแบบภาพแรกนี้นะครับ ยังเป็นเหรียญแบบปกติหาง่าย ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แบบภาพแรกนะครับ สังเกตวงที่ผมวงไว้นะครับสามวงนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตรงพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกตินั้นจะห่างจากวงขอบเหรียญ ด้านในนะครับ จะห่างนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างของพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ ก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ยอดของเจดีย์นั้นก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในนะครับ ถ้าห่างแบบนี้ทั้งสามจุดนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่มีราคานั้น สามจุดที่ผมว่ามานั้นจะชิด กับวงขอบเหรียญด้านในหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแบบที่ผมจะรับซื้อนะครับ ก็ให้สังเกตที่ผมใช้ วงวงไว้สามจุดนะครับสามวงนะครับ จะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในหมดนะครับ ถ้าชิดแบบนี้ทั้งสามตำแหน่งนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ถ้าสภาพ สวยงดงามใหม่วิ่งผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมานะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ หากใครมีตามนี้ก็ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ด่วนด้วยนะครับ ผมมีปิดรับซื้อด้วยนะครับ อย่าลีลานะครับ หากว่ามีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ สามจุดนะครับ ที่ผมใช้ วงไว้นะครับ